มาเด้อครับ
เอาหรือยัง
เมนูแกงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้
ปลาค่อก็มีพี่น้อง เอามาพี่ผัก โอ้ย กะละมังแตกแล้วเนาะ มะระก็มี มาเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งก่อน
ให้ร้านน่ะ
อื
ยายมันตวง
มาแต่บ้านบ่
เขามาละ เขามาละ
ของลำๆ พี่น้อง
เผ็ดมากเท
ทำยังไง
เอาเขาป้อนใส่ปากมันอะ
เขาเลยเลย เอาเลยค่ะ เอาบ่